ความสวยงามตามธรรมชาตินะคะรวมไปถึงป่าไม้ที่มีความเขียวขจีแน่นอนค่ะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกมีความสดชื่นและก็มีชีวิตชีวาวันนี้ค่ะก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมความงดงามกันในวนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองตั้งอยู่บนเขาชอนเดื่อค่ะที่นี่นอกจากจะมีทิวทัศน์ที่มีความสวยงามแล้วนะคะก็ยังเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติในระหว่างทางที่เราจะเดินขึ้นไปบนเขาด้วยและก็ยังมีเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือถ้ำหินปูนที่มีความสวยงามอยู่จำนวนมากค่ะ
วนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีเนื้อที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า ไร่ ครอบคลุมในเขตอำเภอตาคลีและอำเภอตากฟ้า ผลสำเร็จส่วนหนึ่งมาจากการอนุรักษ์ป่าธรรมชาติของกลุ่มอนุรักษ์ถ้ำเพชรและชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งรวมตัวกันหยุดยั้งไม่ให้มีการสัมปทานเขาหินปูนลูกนี้ จากพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าหัวหวาย จนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญ ต่อมาได้รับการพัฒนาและเปิดให้เข้าเที่ยวชมแล้วจำนวน เก้า ถ้ำ ส่วนใหญ่เป็นถ้ำที่ยังมีระบบนิเวศทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีน้ำหยดลงมาภายในถ้ำ ก่อให้เกิดเป็นหินงอกหินย้อย ที่ทำให้เกิดแสงแวววาวแตกต่างกันไป บางก็คล้ายชั้นน้ำตกซ้อนกันหลายชั้น ยามกระทบแสงไฟจะเป็นประกายแวววับ ดุจเพชรอันล้ำค่า จนเป็นที่มาของชื่อวนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทอง
ต้นฤดูหนาวก็จะมีนกอพยพเริ่มเข้ามาเหมือนกัน อันนี้ชื่อเต็มของเขาก็คือฟอสซิลไคนอย อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่บ่งบอกได้ว่าพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นทะเล ขบวนการเกิดถ้ำก็ขั้นต้นก็คือเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะผ่านชั้นบรรยากาศซึ่งจะมีกรดอ่อนๆลักษณะที่ว่าพอเขาซึมไปถึงหินปูน ซึ่งหินปูนมีรอยแยกรอยแตกของของหินปูนอยู่แล้ว น้ำก็ไหลผ่านไหลผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีก็เกิดการกัดเซาะค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นโพรงขนาดใหญ่เราก็เรียกว่าถ้ำ และน้ำก็อีกเหมือนกันที่กัดเซาะพวกตะกอนพวกหินปูนทำให้เป็นลักษณะหินที่งอกย้อยในในในถ้ำนะก็จะสวยงามในเรื่องของธรรมชาติน้ำเขาจะหยดอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนเต็นนึงก็ใช้ใช้ระยะประมาณสิบปีอย่าเอามือไปแตะไปจับเขาเหมือนกับเป็นการฆ่าเขาทางอ้อมเพราะมือเรามีมีไขมันมีสารบางชนิดที่หินปูนเขาไม่ไม่สามารถต่อตัวมาได้ แต่ส่วนที่เป็นน้ำบริสุทธิ์เขาก็จะหยดลงล่างพอหยดลงล่างก็เกิดการเออเป็นตะกอน เนี่ยค่อยๆต่อตัวมาเรื่อยๆ จนเป็นหินงอก ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาเป็นประมาณเป็นหมื่นๆปีเป็น จนจนกระทั่งว่าต่อตัวมากลายเป็นเสาหิน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้เวลาทั้งทั้งนั้นนะครับเอ่อแมงมุมตัวเนี้ยเขาจะจับจิ้งหรีดถ้ำกินเป็นอาหารเดี๋ยวจะเจอจิ้งหรีดถ้ำ จิ้งหรีดก็กินเชื้อราจากขี้ขาว อ่าแล้วก็แมงมุมตัวเนี้ยก็จะเป็นเหยื่อของค้างคาว เป็นห่วงโซ่ใช่เราก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าหินที่เรามองเห็นอยู่ชุดนี้อยู่ในยุคเพอร์เมียนซึ่งจะมีอายุประมาณสองร้อยแปดสิบหกล้านปีก็ดูจากซากฟอสซิลพวกนี้ เดินเที่ยวป่าก็ไปท่านี้แต่ต้นนี้ก็ควรมีนักท่องเที่ยวเอ่อเจ้าหน้าที่พาไป เพราะหลุดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นทางธรรมชาติ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีถ้ำที่ยังมีความสวยงาม ซึ่งเราเก็บไว้สำหรับในเรื่องของการศึกษาธรรมชาติ อย่างเช่นถ้ำเพชรน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งจะเป็นถ้ำขนาดเล็ก เราก็ยังเก็บรักษาไว้ให้เป็นถ้ำที่ยังคงความบริสุทธิ์อยู่ แต่ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาเป็นคณะแล้วก็มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ล่วงหน้านะครับ ต้องบอกว่าล่วงหน้าเนื่องจากว่าทางลงยังต้องใช้ลักษณะของบันไดเอาบนเอาบันไดไปพาด ซึ่งต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเข้มงวด แล้วก็มีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
วนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทอง อยู่บนถนนพหลโยธิน ผ่านตัวอำเภอตาคลีไปอำเภอตากฟ้า ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดถึงสองร้อยสี่สิบแปด ห่างจากสถานีรถไฟอำเภอตาคลีเพียงประมาณ สิบสอง กิโลเมตร หรือจะกางเต็นท์พักแรมในวนอุทยาน ช่วงการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวได้ครั้งละไม่เกิน สี่สิบห้า คนนอกจากนั้นวนอุทยานแห่งนี้ยังเป็นที่เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับธรณีวิทยาที่มีหลักฐานว่ามีอายุถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี อีกทั้งยังเป็นแหล่งศึกษาพืชพันธุ์ธรรมชาติ ป่าละเมาะเขาหินปูนแห่งนี้ได้อีกด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์จันเสนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของเมืองโบราณค่ะ พื้นที่ภายในนี้มีประมาณ สามร้อย ไร่ค่ะ ภาพวาดสีน้ำมันขุดค้นพบเจอที่เมืองโบราณจันเสนค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นวิถีชีวิตชาวจันเสนสมัยทวารวดีค่ะ เครื่องประดับที่แพร่หลายในสมัยทวารวดี ชาวจันเสนจะเรียกลูกปัดเหล่านี้ว่าเม็ดมะหล่ำค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็น signature ของเราเลยค่ะ ก็จะเป็นงูขบแก้นิ้วล็อกนะคะ ใส่อย่างนี้ค่ะ หนูก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์จันเสนค่ะ
ที่บ้านจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ที่มีโบราณวัตถุ บ่งบอกถึงเรื่องราวตั้งแต่สมัยทวารวดีตอนต้น กว่า หนึ่งพัน ปี เรายังคงได้เห็นวิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรมของคนชุมชนแห่งนี้ ที่ยังคงสืบสาน รักษาไว้ต่อๆกันมา และท่านผู้ชมสามารถซื้อผลิตภัณฑ์การทอผ้าด้วยมือ งานหัตถกรรม เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อเป็นของฝาก ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวตามวิถีชีวิตใหม่ New Normal ป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้ตลอดทั้งปี
ชาวนครสวรรค์ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาสัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยว unseen อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ที่ถ้ำเพชรถ้ำทอง และก็มาศึกษาด้านประวัติศาสตร์กันที่เมืองจันเสนอำเภอตาคลีที่มีหลักฐานทางโบราณคดีกว่าพันปีที่สามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปี